เลิกได้ไม่ถึง ใจเย็น กินเหล้าก่อน ไม่
ฉันแล้ว ด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์แห่งการเลิกเหล้า แปลงร่างคุณเป็นคนใหม่ พุงยุบ ผิวดีขึ้น หน้าตาสดใส สุขภาพดี งดเหล้าเข้าพรรษา แปลงร่างคุณเป็นคนใหม่
พี่ติ๊กอดทนมาแล้วกว่า 3 เดือน กับการงดเหล้า และผลลัพธ์ที่ได้คือ หน้าตาสดใส พุงใหญ่ มีเงินเหลือ สุขภาพดี งดเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือน เหมือนได้เกิดใหม่